จะให้บอกทั้งหมดเลยมันก็ยังไงยังไงอยู่ เอาเป็นว่าตอนนี้ผม อยู่ในสถานการณ์ที่โทรเรียกประกันมาได้ค่อนข้างยากครับ ผมบอกไปแล้วว่าอยากขอทำการตกลงกันเป็นการส่วนตัว แต่ถ้าคุณตาบอกว่าจะไม่ยอมเด็ดขาด ไม่ทราบว่าคุณลูกชายพอจะช่วยโน้มน้าวใจได้หรือเปล่านะครับ เอ้า ไอ้นี่หมานี่ เพราะฉะนั้นผมเลย อ่า นั่นสินะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าบาดเจ็บหนักตรงไหนหรือเปล่าอีกด้วย ในอนาคตอาจจะต้องเสียเงินเยอะก็ได้ถ้าเป็นแบบนั้น ไม่ทราบว่าแค่นี้จะโอเคหรือเปล่าครับ งั้นก่อนอื่นเอาแบบนี้ก็แล้วกันครับ ใส่เงินลงไปแค่หนึ่งในสิบแล้วพวกเราก็ ครับ
One, two, three, four.